เทศกาลฮานุกกะห์ หรือเทศกาลฉลองพระวิหาร มาจากช่วงที่ยิวชำระพระวิหารเช่น ทำลายและขจัดรูปเคารพต่างๆ ออกไปจากพระวิหาร หลังจากนั้นก็มีการจุดเทียนมโนราของพระวิหารขึ้นใหม่ ปกติน้ำมันในเชิงเทียนจะอยู่ได้แค่หนึ่งวัน แต่ครั้งนี้อยู่ได้ถึงแปดวัน ดังนั้นเทศกาลฮานุกกะห์ จึงใช้เวลาฉลองอยู่แปดวันโดยจุดเทียนเป็นสัญลักษณ์ ซึ่งเล็งถึงท่ามกลางความมืดมิด เรายังมีหวังอยู่เสมอ ดั่งแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในความมืด ในยามที่เราสิ้นหวังให้เราพาตัวเองเข้าไปหาพระเจ้า ใกล้ชิดกับพระองค์ และตระหนักถึงสิ่งอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ที่พระยาเวห์ได้กระทำ ในยุคพระคัมภีร์ใหม่ พระเยซูก็เคยเข้าร่วมเทศกาลนี้ ยอห์น สิบ ยี่สิบสอง และยอห์น หนึ่งข้อสี่ และที่กรุงเยรูซาเล็มมีเทศกาลเลี้ยงแห่งการฉลองพระวิหารและเป็นฤดูหนาว ในพระองค์มีชีวิต และชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ทั้งหลาย